อันนี้เป็นโรงอาหารนะครับเป็นอาคารสโมสรมศวองครักษ์แล้วข้างบนก็เป็นที่พักของนิสิตด้วยนะครับ อาคารนี้ก็จะอยู่ใกล้คณะวิศวะนะครับ ก็ อันนี้ก็ปรับปรุงค่อนข้างใหม่นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้น สำหรับ นิสิตนะห้ามบุคลากรภายนอกขึ้นข้างบน ปกติผมก็จะไปกินข้าว โรงอาหารเด็กนะแต่วันนี้ก็ มากิน ที่เขาเรียกว่า สโมสรนะเป็นโรงอาหารกลางนะฮะโรงอาหารที่ใหญ่ที่สุดของมศวนะแต่อาหารไม่เยอะเท่าที่ศูนย์การแพทย์นะเมื่อเช้าผมไปกินศูนย์การแพทย์มา แล้ววันนี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศหน่อย เอาข้าวกล้องเนาะมีข้าวกล้องป่ะ ยังไม่ถูกเลยเหรอ เดี๋ยวกินกลับไปก่อนก็ได้สูงเมื่อไหร่เดี๋ยวบอก <laughs>